สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับรักรัคชีรีนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้ากลบสิวค่ะ เป็นสิวข้างล่างนี่เต็มเลย แต่เพื่อนๆอาจจะดูไม่ออกนะคะ ในวันที่สภาพผิวแย่มากเพื่อนๆดูได้เลยนะคะ ว่ารักใช้อะไร อันนี้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ชอบมากๆจริงๆ ถึงมารีวิวให้ดูนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้เราก็จะคือแบบอยู่ๆก็อยากตั้งกล้องไว้เพราะว่าหน้าทางเราอ่ะเพิ่งไปกดสิวมา และหน้าเยินมากก็เลยคิดว่าหลายๆคนอะอยากรู้แน่ๆว่าในวันที่ฉันหน้าเยินน่ะฉันจะแต่งหน้ายังไงใช่ปะให้มันดูเป็นธรรมชาติ เพราะดูจากตอนนี้คือมันเยินมากจริงๆเนี่ยรอยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูไปกดสิวมามันเยอะขนาดไหนนะคะนี่ นี่คือสิวของเรา เยอะมาก กดมาแล้วคือมันแบบ สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะมีสิวอุดตันเยอะขนาดนั้นนะคะ นี่คิดว่าแพ้แบบเหมือนแมสปิดปากนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแพ้แบบตัวเนื้อผ้าหรือเพราะว่าแบบเกิดจากการหมักหมมเนาะแบบมันใช้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นสิวแบบเห่อขึ้นมาเต็มเลยบริเวณที่เราแบบใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไร ชีวิตอย่าท้อทุกคน ถ้าเป็นสิวก็ช่างมันนะ เพราะว่ามันเป็นมันก็หายได้ อย่างแรกที่จะบำรุงเลยนะคะ ช่วงที่เป็นสิวอะเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้หน้าชุ่มชื้นตลอดเวลา เพราะว่าถ้าหน้ายิ่งแห้งอะเรารู้สึกว่ามันจะยิ่งเป็นสิวมากขึ้น ถ้าหน้าชุ่มชื้นแล้วอะผิวอะมันจะผลิตน้ำมันมารักษาหน้าน้อยลง แล้วมันก็จะยิ่งทำให้หน้ามันน้อยลง แล้วสิวก็จะน้อยลง นี่ใช้แบบตัว Advanced Night Repair นะคะ ตัวใหม่ แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลเยอะมาก ดีกว่าสูตรเก่าเยอะมาก ก็ทาไปนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าเนี่ย เราก็ชอบใช้ตัวนี้ของ Bobbi Brown นะคะ เป็นสกินแคร์ที่ทาก่อนแต่งหน้าเป็นประจำอยู่แล้วแหละ เพราะว่า สำหรับคนที่เป็นสิวฟังไว้เลยนะ เราอ่ะจะต้องบำรุงหน้าก่อนที่จะแต่งหน้า เพราะหน้าเราอ่ะจะแห้งมาก บริเวณที่เป็นสิวอ่ะมันจะแห้งแบบเหมือนมันลอกเป็นขุยๆอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทาบำรุงให้หน้ามันแบบชุ่มชื้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้นะคะว่าก่อนแต่งหน้าเนี่ยต้องบำรุงยังไงให้หน้าไม่เป็นขุยให้หน้าแบบเออเวลาเราทารองพื้นแล้วมันติดทนนะคะ ไปดูคลิปนี้ได้ติ๊ง อ่ะเคยทำไว้แล้วสำหรับการลงสกินแคร์ก่อนทารองพื้นให้ติดทนนะคะ แล้วก็ก่อนแต่งหน้าเนี่ยจะชอบเอ่อทาลิปมันหนาๆไว้ก่อนนะคะ อันนี้ใช้ของ Pat McGrath นะ ใช้ดีมากเลยเนี่ยจะหมดละ เป็นแบบลิปบาล์มธรรมดาไม่มีสีใดๆทั้งสิ้นนะ แต่งหน้าในช่วงที่เป็นสิวอ่ะจะละเมียดละไมนิดนึง ดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้มือในการทารองพื้นต่างๆนะคะ แนะนำให้ใช้ฟองน้ำเท่านั้น เพราะว่ามันจะเกลี่ยแล้วทำให้แบบมันจะไม่เห็นสิวเลยเพื่อนๆมันดีมาก ทาครีมกันแดดจ้า ใช้ของลังโคมนะคะ เวลาทากันแดดทาสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอให้มันแบบแห้งเป็นชั้นๆด้วยนะหน้าเละมาก <laughs> ในกล้องไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าแต่ตัวจริงอ่ะ เยินที่สุดแหละมันสะสมมาเยอะแหละให้ดู ให้ดูแบบรอยสิวมันเยอะจริงๆ เนี่ย วันนี้ทารองพื้นหรือ cushion ดีเอาแนะนำทั้งสองตัวเลยละกันรองพื้นช่วงนี้นะคะที่ชอบใช้มากๆแล้วก็เขาช่วยปกปิดรอยได้ดีแล้วก็ราคาโอเคมากๆนะคะ Fit Me ราคารักใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์ดีมากแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะอีกตัวหนึ่ง cushion ที่ใช้ดีปกปิดสิวแบบดีมากนะคะตัวนี้เป็นของ เอสปัวนะคะนี่ เออดี สองตัวนี้แต่วันนี้ขอเลือกใช้ อันนี้ก่อน Fit Me นะคะของ Maybelline เบอร์หนึ่งสองศูนย์กับฟองน้ำนะคะของโจวีน่าของน้องแก้มนะคะ เนี่ยทุกคนมันแบบมันเนื้อดีมาก นี่ผิวก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนเป็นสิวอะคอนซีลเลอร์อันนี้ใช้ของ NARS นะคะ สีคัสตาร์ดค่ะคือมันเป็นสีที่แบบสามารถกลบสิวได้แล้วก็สามารถทาใต้ตาได้นะคะจะบอกว่าพวกเพื่อนบล็อกเกอร์ลักอะที่เขาสีผิวเข้มกว่าลักเขาก็ใช้สีนี้ได้คือเป็นสีมหัศจรรย์มาก ค่อยๆแถบแถบแถบนะคะไม่ต้องลาก นี่ก็ค่อนข้างที่จะกริบแล้วนะคะเนี่ยโอเคมากๆเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเวลาเป็นสิวอะคือระหว่างวันผิวมันจะหลุดนิดนึงนะคะแล้วใช้แป้งตัวนี้ดีมากดีแบบดีคุ้มกับราคาคือเขาราคา สี่พัน กว่าบาทผิวดูเป็นงานผิวดูไม่โป๊ะดูไม่หนาดูดีนะคะอันนี้เป็นของแป้งของลาแมนะคะ เราไม่ได้ใช้แต่ของแพงนะเพื่อนๆเพราะว่าดูอย่างรองพื้นอะราคา สามสี่ร้อย เรายังใช้เลยของ Fit Me นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลือกของที่มันทั้งดีแล้วก็ใช้งานได้จริงมากกว่า ใต้ตาเราจะชอบใช้คู่กับแปรงนะคะแปรงลงรองพื้นเพราะว่ามันจะได้ดูไม่หนาไม่หนักจนเกินไปแต่ว่าพวกรอยสิวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะใช้กับพับ เอ่อของที่ใช้นะคะในคลิปนี้เนี่ยเป็นของที่ใช้แล้วชอบภายในประมาณสามเดือนมาเลยนะคะอัปเดตหรือครึ่งปีเลยก็ได้อานับเลยครึ่งปีอะเป็นของที่ใช้แล้วชอบจริงๆเพราะว่าในวันที่เราหน้าเยินอะเราก็จะต้องเลือกอะไรที่มันดีที่สุดสำหรับเราอยู่แล้วเพราะว่ามันผิวก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟแล้วก็ของที่เราใช้อะมันจะค่อนข้างที่จะแบบเราคัดมาแล้วนะคะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นคลิปที่รักจะตั้งชื่อว่า คลิป Favorite ครึ่งปีเหรอ กับ How to ทำยังไงในวันที่หน้าเยิน เออ เนี่ยแหละ มันรวมกันได้ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ทำคลิป Favorite นะคะ แล้วก็พูดแยกลง detail รายละเอียดสำหรับแบบ product นั้นๆอีกทีหนึ่งอะคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ แต่ตอนนี้ขอทำรวมก่อนนะ ต่อมานะคะ คือไอของแป้งของตัวลาแม่อะตัวพับเขาอะจะมีสองด้านเลยเพื่อนๆ รักชอบใช้ด้านที่เขาเป็นกำมะหยี่นะคะ ลงแล้วผิวมันจะได้งานผิวแบบบางเบาแล้วก็เนียนมาก แล้วก็กดแถบๆตรงบริเวณที่เป็นสิวอะคือมันจะเนียนแบบเหมือนเราไม่เป็นสิวเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะซูมให้นะ ตรงที่รักเป็นรอยสิวตะเกียคือมันหายไปในพริบตาเลยงงมากจ้ะแม่ เนียนมาก คืออันเนี้ยคือเจอน้องแบบน้องบล็อกเกอร์บ่อยใช่ไหมฟ้ากระตูอะไรเงี้ย ฟ้าจะทักตลอดว่าแบบพี่รักวันนี้ทาแป้งหรือทารองพื้นของอะไรมาเนี่ย เก็บไว้เลยนะมันดีมาก ก็คือ Fit Me กับแป้งของลาแม อันเนี้ยคือฟ้าทักตลอดเวลาไปเจอกันแล้วก็รักทาสองตัวนี้นะคะ เขาจะบอกว่าเออผิวรักดี เนี่ยทุกคนมันเหมือนแบบเหมือนกับไม่เคยเป็นสิวเลยอะงง คือผิวดีซะงั้นอะรักคิดว่าอันเนี้ยน้องๆรับปริญญาสามารถใช้คู่นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าทั้งวันเนี่ยดีมากหน้าไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็ปกปิดดี เขียนคิ้วจ้า งานคิ้วนะคะใช้ของ Golden Rose นะคะ Long Stay สีน้ำตาลเข้ม หางคิ้วนะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ระหว่างวันอ่ะหางคิ้วจะชอบหลุดเราใช้ของมีนะคะ Bright Shape Eyeliner แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเขียนบริเวณแบบหางคิ้ว ก็จะเป็นแบบอารมณ์ everyday look ละกันเนาะ ปัดให้หน้าดูมีมิตินิดนึงนะคะ Hoola ของ Benefit นะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายดี ปัดแก้มนิดนึงนะจ๊ะ แก้มใช้ของ Golden Rose เหมือนกัน คือใช้จนแบบตรงนี้หายไปแล้วอะเพื่อนๆ คืออันนี้ไม่ได้สปอนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ แต่ฉันชอบ เป็นสี Russet นะคะ เบอร์สิบหก เออ คือสีเขาสวยมากทุกคน เป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบออกส้มน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อายแชโดว์นะคะ ใช้ของ Tarte คือเรารู้สึกว่าสีเขาเหมาะแก่การแบบเป็น everyday use อะเคย swatch ไปใน story และเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ อ่ะ ก็ออกแนวแบบผสมผสมสีแล้วก็ทาทาเบาๆ วันนี้เราจะแต่งเบาๆ อันนี้ที่ชอบว่าสีเขาอะคือมันเข้าได้กับทุกลุคเลยนะ แบบไม่ว่าเราจะไปงานหรือเราจะไปเดินห้างเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาใช้ได้หมดกับทุกลุค วันธรรมดาธรรมดาก็จะแต่งแค่นี้นะคะ ไม่ไม่ได้แต่งเยอะอะไร ต่อมา อันนี้เป็นของ Bobbi Brown Long Wear Cream Shadow Stick นะคะ จะเอาไว้เขียนขอบตาล่างข้างล่าง นี้ ที่ดัดขนตานะคะ ใช้ของ โฟร์ ยู ทู ดีมาก มาสคาร่าใช้ สอง อัน ใช้ของ Benefit อันแรก ต่อมาเพิ่มความแบบหนาขึ้นใช้ของ Tarte นะคะ พอปัดของ Benefit เสร็จต่อด้วยของ Tarte นิดนึงบริเวณข้างบนก็จะปัดเฉพาะข้างบนเพิ่ม แล้วก็ มาสคาร่าคิ้วใช้มาเยอะมากเปลี่ยนมาหลายอันนะคะ ของ Golden Rose เช่นกัน เห็นเราใช้ของ Golden Rose เยอะขนาดเนี้ย แต่มันไม่ได้สปอนนะเพื่อนๆ คือเราใช้จริงๆแบบ เราชอบ ล่าสุดอะมีคนเอารูปที่รักอะถ่ายปัดขนคิ้วตั้งๆใช่ปะเอาไปขาย โดยที่เราไม่ได้ใช้สินค้าของเขาเลย แล้วเราก็ทักไปว่าทำไมทำแบบนี้ เรากลัวคนไปซื้อตามแล้วมันแบบคือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง ระวังด้วยนะคะ รูปแอบแฝงต้องดูดีๆ อันนี้อันนี้อันนี้คืออยากให้ซื้อมากคือมันดีมากๆ อันนี้ของ Dolce and Gabbana นะคะ เป็นไฮไลท์ที่แบบผิวดู glow ผิวดูสวย ผิวดูสุขภาพดีสุดๆไปเลยนะคะ แล้วจะไฮไลท์นิดเดียวบริเวณปลายจมูกตรงนี้ นิดเดียว แล้วก็ ข้างบนแก้มนิดนึง คือมันเป็นไฮไลท์ที่เงาแบบเงาสวยละมุนอะดูเป็นธรรมชาติแค่นี้นะคะ ผิวดูดีเลย ไม่ได้เป็นไฮไลท์ที่ดูกระดำกระด่างอะอ่ะให้ดู โอเคสำหรับลิปนะคะ ความจริงอะลิปมีชอบเยอะมากหลายแบรนด์เลย แต่ว่าช่วงนี้ชอบตัวนี้เป็น Moo It Over นะคะ สี Moo It Over ของ MAC Cosmetics ค่ะ แล้วก็จะใช้ควบคู่กับแปรง ตัวนี้เป็นแปรงของ Bobbi Brown นะคะ ความจริงเขาเป็นแปรงแต่งตา Eye Sweep นะคะ แต่ว่ารักชอบเอามาทาปาก เสร็จแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเป็น everyday look ของรักนะคะ แล้วก็ของที่ชอบทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอน้ำหอมนิดนึง ช่วงนี้ชอบน้ำหอมแบบของ Burberry นะคะ เราแอบไปซื้อมานะคะ My Burberry หอมมาก จำคนเป็นสิวตะกี้ได้ปะ หายไปเลยอะงง ของในคลิปนี้ก็ no sponsor เลยนะคะ ไว้ใจได้ แล้วก็ชอบมากจริงๆก็คือเป็น favorite ครึ่งปีได้เลยแหละ แล้วก็มาเน้นๆหลักๆ ใช้บ่อยๆ มากๆ ก็คือ สาม เดือนนี้นะคะ สิงหากันยาตุลานี้ค่ะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้แบบเอาไปตามไปตามกันได้เลย รับรองแบบไม่ผิดหวังนะคะ ส่วนตัวเรารักใช้แล้วทุกอย่างคือมันดีมากๆ แล้วมันเข้ากันหมดเลยนะคะ ทั้งสกินแคร์ makeup แบบรองพื้นต่างๆ ไม่มีแบบ ความลอกความ ความเป็นเส้นระหว่างวันแน่นอนนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ วันนี้ลาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์มา